สวัสดีค่ะ อาจารย์กรกนกอุบลชลเขตค่ะ จากสาขาวิศวกรรมยางและพอลิเมอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ นาโนคืออะไร นาโนคือสเกลค่ะ มาจากคำว่านาโนเมตรนะคะ หากเราเทียบความหนากับเส้นผมเราจะพบว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยมีความหนาประมาณ หนึ่งแสน นาโนเมตร ในขณะที่แบคทีเรียที่สายตาเราไม่สามารถมองเห็นได้ มีขนาดประมาณ หนึ่งพัน นาโนเมตรค่ะ แล้วนาโนเทคโนโลยีคืออะไร นาโนเทคโนโลยีก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการจัดการ การสังเคราะห์ การผลิตนะคะ ผลิตภัณฑ์หรือวัสดุต่างๆให้มีขนาดเล็กระดับนาโนเมตร และในงานวิจัยนี้ค่ะ เราได้ทำการผลิตซิลเวอร์นาโนให้มีขนาดเล็กระดับนาโนเมตร เมื่อซิลเวอร์นาโนมีขนาดเล็กระดับนาโนเมตรปั๊บแล้วเนี่ย ส่งผลให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ผิวค่อนข้างสูง แน่นอนว่าเมื่อมีพื้นที่ผิวค่อนข้างสูง มันก็จะส่งผลอย่างต่อเนื่องคือประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านั่นเองค่ะ และความพิเศษของงานวิจัยนี้นะคะ มีอยู่ สอง ประการหลักๆค่ะ คือข้อแรกเนี่ยเราผลิตซิลเวอร์นาโนด้วยกระบวนการสีเขียว นั่นหมายความว่ากระบวนการผลิตซิลเวอร์นาโนของเราเนี่ยเราใช้สารธรรมชาติเป็นหลัก เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยสารหลักๆของเราที่เราใช้ก็คือมีน้ำ มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือของเงินค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ยยังได้ถูกออกแบบให้ง่าย ต้นทุนต่ำ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ประการที่สองนะคะความพิเศษของงานวิจัยของเราก็คือว่าเราผลิตเงินนาโนหรือซิลเวอร์นาโนของเราให้รูปให้อยู่ในรูปแบบของคอลลอยด์นั่นหมายความว่าหากมันอยู่ในรูปแบบของคอลลอยด์ปั๊บเนี่ยประสิทธิภาพในการแอนตี้ไวรัสของเขาเนี่ยจะดีกว่าซิลเวอร์ไอออนิกถึง สิบ เท่านั่นเองค่ะ เมื่อนวัตกรรมกรีนซิลเวอร์นาโนนะคะมีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อโรคได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าแบคทีเรียเชื้อราหรือไวรัส ดังนั้นตัวเขาเนี่ยค่ะถูกนำมาประยุกต์ใช้กันหลากหลายมาก เช่น มาเป็นส่วนประกอบในการผลิตหน้ากากอนามัยนะคะ หากถามว่าหน้ากากอนามัยที่มีส่วนประกอบของซิลเวอร์นาโนมีความแตกต่างกันอย่างไรกับหน้ากากอนามัยทั่วไป เราจะพบว่าเมื่อมันมีเงินเข้ามาปั๊บจะส่งผลให้หน้ากากอนามัยที่มีส่วนผสมของเงินอยู่นั้น สามารถป้องกันเชื้อโรคจากภายนอกได้ ไม่ว่าเชื้อโรคเหล่านั้นจะมาอยู่ในรูปแบบของสารคัดหลั่ง หรือจากการสัมผัสจากมือหรือสิ่งต่างๆก็ตามนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังพบว่าไอตัวหน้ากากอนามัยที่มี silver nano อยู่เนี่ยยังสามารถช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ซึ่งกลิ่นเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดจากเชื้อราและแบคทีเรียได้นะคะโดยงานวิจัยของเรานะคะ เราจะใช้ silver nano เคลือบไปบนหน้ากาก ซึ่งปริมาณที่ใช้เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม นั่นหมายความว่าปริมาณที่เราใช้มีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิต แต่อย่างไรก็ตามมันยังคงอยู่ในช่วงปริมาณที่ยังคงมีประสิทธิภาพในการแอนตี้ไวรัสได้ค่ะ นวัตกรรม Green Silver Nano สำหรับหน้ากากอนามัยนะคะ จัดได้ว่าเป็นการนำผลงานวิชาการมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับชุมชนและสังคม ดังปณิธานของมหาวิทยาลัยทักษิณที่ว่า มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ